กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูงครับ กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านครับ ครับผมชื่อมิชัยศรีจันดีอายุ 42 ปี อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี กำลังศึกษาอยู่หลักสูตรประกาศนียบัตรหลักสูตร 6 เดือน และก็ อริยปัญญาตรีหลักสูตร 7 ปีชั้นปีที่ 1 ครับ รหัสนักศึกษา 64032 ครับ วันนี้จะมาส่งการบ้านขอแบ่งปันประสบการณ์การ ล้างกิเลส ด้วยคาถาที่ สั้นๆง่ายๆศักดิ์สิทธิ์มากครับ ก็กล่าวถึงที่มาก่อนนะครับคาถานี้ก็คือผมได้มาจากการฟังธรรมะของพ่อครู แล้วก็ท่านก็พูดใน ธรรมะนั้นว่าอนุญาตให้ทุกท่านเอาไปใช้ได้ผมก็เลยลอกท่านมา ก็คือที่ผมมาใช้ก็คือมันจริงๆมันใช้ได้ทุกเรื่องครับ เรื่องที่จะยกตัวอย่างนี้ก็คือ เรื่อง ได้ตั้งศีลศีล 8เพิ่มศีลอธิศีล แล้วก็ ฝึกฌานมื้อเดียว ก็คือ ตอนที่มันมีอาการของกิเลสที่ว่ากำลังจะงองแงทีนี้เราก็ สวนเลยครับเปี้ยงเลยว่าโอ้ยมันไม่ตายหรอก อย่างนี้ครับตอนที่กิเลสมาที่ว่าจะกำลังจะมีอาการเลยพอจับอาการได้ก็ว่า อย่างมากก็แค่ตายมันไม่ตายหรอกนี้ ก็ แค่นี้ครับก็สงบเรียบร้อย แค่ใช้คำพูดแค่นี้ผมก็ถือว่ามัน จะใช้ได้ทุกเรื่องแต่ว่ามันศักดิ์สิทธิ์มากครับแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นคำนี้ได้มันก็มีการต่อสู้มาก่อนนะครับเพราะผมเคยทำมือเดียวมาแล้วก็ได้เห็นแล้วว่ากิเลสจะมาแบบไหนความคิดเป็นแบบไหนพอหลังๆมาก็ไม่ต้องพูดมากครับใช้คำนี้ก็จบเลยครับเบิกบานแจ่มใส ตรงกันบ้านประมาณนี้ครับ ครับ
ค่ะอนุโมทนากับสุมิชัยค่ะ นี่ก็คือเราค้นพบคำที่กิเลสของตนเองจะสลายไปได้นะคะ
ครับ
ซึ่งแต่ละท่านก็จะมีไม่เหมือนกันนะคะหรือว่าอาจจะเลียนแบบกันก็ได้นะคะนี่เป็นการมาถือว่า มาบอกว่าของสุมิชัยเนี่ยคำนี้สลายได้ อย่างง่ายเลยนะคะพี่น้องสามารถเลียนแบบกันได้นะคะหรือพี่น้องจะมีคำอื่นของตัวเองที่แบบตรงกับ เป็นศิลปะการล้างกิเลสที่ตรงกับกิเลสของเราอ่ะถ้าเจอคำนี้แล้วเขาสลายได้ก็เลือกมาได้นะคะเลือกมาใช้ได้ค่ะอย่างพี่นิดหน่อยก็จะมีคำหนึ่งเหมือนกันที่ ใช้จับได้จากการที่เราล้างกิเลสว่าถ้า ถ้าตัวไหนที่ คืออย่างเรื่องของการไม่รับประทานเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะ ตอนนั้นคิดว่าเราต้องทำเป็นตัวอย่าง พอทำเป็นตัวอย่าง เนี่ยรู้สึกว่า มันก็จะสลายได้เลยมันไม่ได้มี คือไม่ได้มีอิดออดในการที่จะปฏิบัตินะคะ ก็เป็นคำที่ตัวเองใช้กับตัวเองเหมือนกันว่าถ้าเราอยากจะให้ใครทำสิ่งใดเนี่ยเราก็ต้องทำสิ่งนั้นก่อนอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นของคือเฉพาะตนไปนะคะของสุวิชัยก็มีที่มาแบ่งปันค่ะเชิญพี่น้องท่านอื่นค่ะมีตัวไหนๆของเราที่นี่ก็ เอามาแบ่งปันได้นะคะคำไหนที่เด็ดขาดของเรานะคะ ค่ะตอนนี้พี่น้องมุ่งจดนะคะ
อืม
โอเคค่ะสุวิชัยอนุโมทนาค่ะอาเมเป็นไงตั้งใจจดมากเลยนี่
อนุโม ก็ อนุโมทนาค่ะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเหลี่ยมมุมที่มีประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะในการ
ค่ะ
ที่ได้ขยายฟัง ได้ขยายความอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอ้โอ้เดี๋ยวต้องจดอย่างเงี้ย อนุโมทนาทั้ง ท่านที่ขยายความนะคะแล้วก็ท่านที่ได้ส่งการบ้านค่ะสาธุค่ะ